สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ ก็มีน้องๆสอบถามเข้ามานะคะว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะสร้างอัลบั้มโดยที่ไม่ให้คนอื่นเห็นอัลบั้มรูปภาพที่เราสร้างขึ้นมาใน Facebook นะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักใช่ไหมคะ ปกติแล้วเวลาเราจะสร้างอัลบั้ม เราก็จะเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาถึงหน้าโปรไฟล์ของเราให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็มาเลือกที่คำว่ารูปภาพตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เราจะเห็นเมนูข้างบนใช่ไหมคะ รูปภาพที่มีคุณอัปโหลดอัลบั้ม เราจะมาตั้งค่าอัลบั้มตรงนี้ค่ะ หรือว่าสร้างอัลบั้มไม่ให้คนอื่นเห็นตรงนี้ค่ะ ก็คลิกไปที่อัลบั้มนะคะ ก็ต่อมาให้เรามาเลือกที่สร้างอัลบั้มที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ใช่ไหมคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ระบบจะให้เราตั้งชื่ออัลบั้มตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ตั้งชื่อ เดี๋ยวปุ้ยตั้งเป็น test เนาะ test 2มั้งแล้วก็เพิ่มคำอธิบายตรงนี้ไปอะค่ะ เกี่ยวกับอัลบั้มตัวนี้ค่ะ ต่อมาเลยที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือตรงนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกตรงนี้นะคะ สาธารณะ ตรงระบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีให้เราตั้งว่าอัลบั้มนี้เราต้องการตั้งเป็นสาธารณะ หรือว่าตั้งให้เพื่อนเห็น หรือว่าตั้งเพื่อนยกเว้นใคร หรือว่าเฉพาะฉัน ณ ตอนนี้คือเราไม่ต้องการให้บุคคลอื่น หรือว่าเพื่อนเขาเห็นอัลบั้มเราใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเลือกเฉพาะฉันตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดแบ็กออกไปนะคะ ตรงนี้จากที่ขึ้นเป็นรูปโลกสาธารณะก็จะขึ้นเป็นเฉพาะฉันใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเลือกที่สร้างตรงนี้นะคะ เราก็จะมีอัลบั้มตรงนี้แล้ว เวลาที่เราเพิ่มรูปภาพก็ให้เราคลิกเข้าไปที่อัลบั้มตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่เพิ่มรูปภาพตรงนี้ค่ะ เขาจะเข้ามาสู่ที่หน้าแกลเลอรี่ของเรา เราก็มาเลือกรูปภาพที่เราต้องการอัปโหลดเข้าไปนะคะ เดี๋ยวปุ้ยเลือกตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็ให้เราบอกรายละเอียดเกี่ยวกับรูปภาพตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ระบบก็จะขึ้นเป็นเฉพาะฉันอยู่แล้ว เพราะว่าอัลบั้มเราตั้งเป็นเฉพาะฉันนะคะ ก็เลยเหมือนบังคับรูปภาพตัวอื่นด้วย เนี่ยค่ะ โพสต์นี้จะมองเห็นได้เฉพาะผู้ที่เห็นอัลบั้มนี้ค่ะ เมื่อเราใส่รายละเอียดต่างๆ แล้วก็ให้เรามากดโพสต์นะคะ รอระบบเขาอัปโหลดแป๊บนึงอะค่ะ ตรงนี้เราจะเห็นเฉพาะฉันใช่ไหมคะ ก็คือเราตั้งอัลบั้มตัวนี้เป็นเฉพาะฉัน หากเพื่อนๆต้องการที่จะเปลี่ยนความเป็นส่วนตัวตรงนี้ของอัลบั้มก็สามารถมาคลิกตรงนี้ได้นะคะ จุด3จุดข้างบนที่เป็นอัลบั้มค่ะ แล้วก็มาเลือกที่แก้ไขนะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ เฉพาะฉัน เพื่อนๆก็สามารถมาติ๊กตรงนี้ได้ว่าต้องการตั้งค่าอัลบั้มตัวนี้เป็นแบบไหนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวให้กับอัลบั้มรูปภาพของเรานะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช anel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ